สวัสดีครับเพื่อนๆ นะครับ วันนี้จะ ลอง นำเสนอนะครับ เกี่ยวกับ การเพาะเม็ดผักหวานป่า ซึ่งได้สั่ง เม็ดผักหวานสดนะครับ มาจากไร่ ผาแสบอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีนะครับ เมื่อวันที่ 4 เมษายนนะครับ ก็ตามนโยบายของรัฐนะครับ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับ ก็เลยได้นำเม็ดผักหวาน สดเนี่ยนะครับ มายีเปลือกออก เสร็จแล้วก็นำมาเพาะในกระบะทรายนะครับ กระบะทรายซึ่งทำแบบ ง่ายๆก็คือเอาบ่อซีเมนต์ขนาด40 นิ้วนะครับ แล้วก็เอาทรายก่อสร้างนะครับ ซึ่งผ่านการกรองเอาเศษหินนะครับเศษดินออกแล้วเป็นทรายละเอียดแบบนี้นะครับ แบบนี้เสร็จแล้วก็ นำเมล็ดที่ขัด ที่เราขัดนะครับ แล้วก็ผึ่งลมไว้เนี่ยหนึ่งคืนเอามาเรียงนะครับ เรียงในตามแนวนอนตามลักษณะแบบนี้นะครับ เรียงรอบวงบ่อ แล้วก็เอาทรายกลบทับอีกทีหนึ่งนะครับ ประมาณ เม็ดผักหวานเนี่ย ถมเม็ดผักหวานประมาณ 1-2 เซนนะครับ ก็รดน้ำ นะครับ วันเว้นวันนะครับ ซึ่งก็ลองผิดลองถูกมาหลายอย่างนะครับ พอมาถึงวันนี้นะครับ วันที่ 23 เมษายนก็ประมาณ 10เพราะไปวันที่ 8 เมษา ก็ 15 วันพอดีนะครับ เดี๋ยวจะลองมาให้ทุกท่านได้ชมนะครับ ว่าเมล็ดผักหวาน ซึ่งเพาะใช้เวลา 15 วันในทรายนี่มันจะผลจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ก็เอาน้ำนะครับ เอาน้ำ ซึ่งใส่บัวเนี่ยรดลงไปนะครับ ให้มันเปียก เพื่อเรา อาจจะทำงานง่ายขึ้นนะครับรดไปให้มันท่วมเลยนะครับ เสร็จแล้วก็เอามือนะครับล้วงลงไปลึกๆสักหน่อยนะครับ ก็ แล้วก็นี่นะครับเม็ด รากยาวนะครับ ประมาณ3 เซนติเมตรสวยงามพอดีนะครับ ก็เอาขึ้นมาวางไว้นะครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะครับ มันก็จะมีลักษณะเมล็ดที่ยังไม่งอกมันอาจจะเน่านะครับ สาเหตุ โอ้โหตัวนี้ก็สวยมากนะครับ ประมาณ4 เซนนะครับถ้า เราจะ ใช้ ระยะเวลานานกว่านี้นะครับ รากก็คงจะยาวนะครับ ซึ่งมันก็คงจะยาก ในการ ลงไปชำนะครับ ตัวนี้ไม่เกิดรากนะครับ เราก็แยกออกนะครับ ก็ใช้วิธีอย่างนี้นะครับล้วงลงไปลึกๆหน่อย เพื่อป้องกันไม่ให้รากของหวานมันหักนะครับ โอ้ตัวนี้ก็สวยนะครับ ตัวนี้ยังไม่เกิดนะครับ โอ้ตัวนี้ก็สวยเลย ประมาณ4 เซนนะครับ ก็อันนี้คือคร่าวๆนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะนำ เม็ดผักหวานที่มันงอกนะครับ เอาไปชำในภาชนะซึ่งเราหาได้ง่ายๆนะครับ ก็น่าจะเป็นการ เขาเรียกว่ารียูสมาใช้ใหม่ก็คือขวดน้ำนะครับ อันนี้ขวดน้ำดื่มนะครับ แล้วก็มี ขวดน้ำอัดลมนะครับ ขวดน้ำอัดลมซึ่ง ผมเห็นในเฟซนะครับ ก็ลองมาทำดูนะครับ ก็ตัดอันนี้1ขนาด 1.6 ลิตร ก็ตัด ประมาณสัก ขนาดนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เจาะรูนะครับ ใช้ สว่าน พอดีมีสว่านมือสว่านแบตนะครับ เจาะรูข้างล่างนะครับ แล้วก็เจาะข้างๆนะครับ ทีนี้ ก็ ชำนะครับ ก็จะเริ่มลักษณะมันก็ นี่ประมาณชำได้1 อาทิตย์นะครับ ก็รากก็จะเริ่มเป็นสี เขียวๆขึ้นมานะครับ อันนี้ใช้ ดินปลูกผสมกับแกลบนะครับ แล้วอีกชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่ง อันนี้เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ใช้ดิน หน้าดิน มีขุย หน้าดินที่ปลูกไผ่บ้าง แล้วก็ ผสมกับแกลบดิบนะครับ แล้วก็ขี้หมู นะครับ ลักษณะตัวนี้มันรู้สึกว่า มันน่าจะได้ผลดีกว่าดินปลูกนะครับ เพราะว่า ดินมันจะไม่เก็บน้ำหรือว่าอุ้มน้ำเนี่ยไม่ค่อยนานนะครับ มันรากจะไม่เน่า เพราะว่าเจอหลายเม็ดที่รากมันเน่านี่ สาเหตุก็น่าจะมาจากว่ารดน้ำมากเกินไปนะครับ ในดินปลูกเนี่ย รดน้ำมากเกินไปนะครับ อันนี้ก็ใส่ดิน พื้นบ้านเรานะครับ มีขุยไผ่ก็ยังอยู่ มีแกลบมีอะไร อย่างนี้ ตัวนี้น่าจะดีกว่านะครับ แต่เดี๋ยวก็คงจะรีวิวให้ท่าน ได้ดูในโอกาสต่อไปว่า ดินปลูกนะครับ หรือ ดินพื้นบ้านหน้าดินผสมแกลบผสมขี้หมูอย่างไหนมันจะดีกว่ากัน นะครับ ก็จะให้ท่านได้ดูในโอกาสต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ